ไอ้เหม็นอาวุธหายสี่ชิ้นนะครับ ยังอาวุธหายสี่ชิ้นยังไงครับเดี๋ยวเก็บบูให้
เฮ้ย
เจอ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 
ชอบดีแต่ปาก
เอาเพื่อนนะ
กูว่าแล้วกูหาย
ต
ต้องไปทางนู้นดีกว่า
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เราไปชอบไปนึงไม่ชอบรีตอมออยู่
ให้ผมเปิดคาร์เลยลงมาออก
อย่านิ่งนะระวังโดนยิงนะ
เอาเอาพี่เราสู้ได้พี่
ใจเย็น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 
น้อยนะคนเราไปทางนี้ดีกว่า
ฟังลุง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 
ลุงสั่งเลยครับ พี่ก๊อตอะพี่ก๊อตอยู่ไหน พี่ต๊อตสั่งเลยพี่จะไปทางไหน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไอ้นี่ใจเย็นจะไปทางไหน
เพื่อนเพื่อนตีตอมออยู่เพื่อนรีตอมออยู่
นี่รอก่อนตอนนี้
หันหัวรถก่อนเปล่าพี่หันหัวรถมันอยู่ด้านหลังนะ ฝั่งนู่น
ทำไมเขื่ออย่ามาทางหลังสอนอนะโดนนะ มันเอาแล้วนะ
ว้าวว้าวเช็ดเช็ด
เหมือนรู้
ครับสู้ๆเหมือนกันครับ
รถก่อน
หินเลือดว่ะยังไม่ได้ลงลงสนามเลย ใครมียาวิ่งบ้างวะใครมียาวิ่งบ้างอ่ะ
ไอ้เอ๋นี่มันทำอะไรไอ้เอ๋นี่มันทำอะไร
เหม็นมันขายขำอะไรวะไอ้เหี้ยเหี้ยเหม็นขายขำไอ้เหี้ยเหม็นขายขำไอ้เหี้ย
ยัดแม่งยัดยัดแม่งไว้ได้ปะ
มันบารมีรถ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 
ไหนดิเอารถรถยังผ่อนไม่หมดเลยเหี้ย
เหลือจัดเป็นคนรถโรงพยาบาลเลยมั่วตัวเลย
ใช้หน่อย
ไม่ได้จอดแล้วทีครับ
รถผ่อนนะ
เมื่อไรจะผ่อนรถหมดอ่ะ
แล้วก็ปล่อยเนี่ย
รถแล้วก็ปล่อยผ่อนอยู่เลยเฮีย
เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอย่าปล่อยมันปล่อยมันเฮ้ยปล่อยมันอย่าอย่าอย่า
ปล่อยมันลงมา
เฮ้ยปล่อยปล่อยมันจะไปสนใจพวกเด็กเด็กที่ของเล่นจะปล่อยมันเนี่ย ปล่อยมันปล่อยมันมันเออปล่อยมันไปว่ะ ไม่อยาก
เป็นไรวะเนี่ยเหม็นเป็นไรอ่ะ
ยิงล้อมันดิมึงยิงล้อมันดิ
เออใครมีปืนสองยิงล้อมาหน่อยดิ ปืนสอง
มาแล้วสายฟ้าลงหลัง
อีดีบีพังได้
เดี๋ยวเรือคันหลุดเลยคันเดียวคันเดียวคันเดียว
ไอ้มันพังแล้ว
เอ้ยเหี้ยอะไรไปเลย
ตัวไหนวะที่บอกจะไม่พกกูตัวไหน
ทัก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 
มันหล่นแล้วก็หล่นด้วย
ขับกลับมาหัวเราไปรอข้างหน้ากับเพื่อน
มาเอาดิ
เดี๋ยวมาตามกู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 
ไอเนี้ยหลุดไอเนี้ยหลุด
เหี้ยไปฉลามโง่
ทำอะไรกูได้อ่ะทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้แล้วทำอะไรกูได้อ่ะ
ฟังไอ้เหม็นดิมึงฟังไอ้เหม็นดิเหี้ย
โอ้โหเฮีย โอ้โหไอสัตว์ ทุเรศชิบหายเฮียมึงหรือเปล่าหลุดอ่ะไอสัตว์ไอหน้าส้นตีนไอเฮีย
นี่มานี่มาหากูมาหากูฮะ
โอ้โหไอเฮีย
มาหากูฮะ
ตายปะ จิมยิงหน่อยพี่ข้างหน้า
ได้ได้ด้วยเอ็มดีเพื่อนด้วย
ไอ้สัตว์เหลือต่อไอ้เหี้ยเล่นได้แค่นี้เหรอไอ้สัตว์มึงทำกันได้แค่นี้เองเหรอไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไปช่วยไปช่วยลูกพี่มึงผัดมิชชั่นนะไอ้สัตว์
เฮ้ยชุบเพื่อนอยู่นะชุบเพื่อนอยู่นะโอ้โหไอ้เหี้ยได้เหยียบไม่ดูแหก
โอ้มันชนยับเลยพี่เฮีย
ปืนยิงมันลงหน่อย
อุ้มศพมาอุ้มศพมาอุ้มศพมันมาอุ้มศพมันมา
โอ้โหเฮียเอ้ย
ใครก็ได้อุ้มศพแปงคนนึงแปงแปงตายไปแล้วไอ้แปงอ่ะตรงนั้นอ่ะ มันอุ้มไปแล้ว
เรามาไอ้เฮียมุมมันได้จังวะไอ้สัตว์มันได้มุมสี่เลยไอ้เฮีย มุมแม่งได้จัดอะไอ้เฮียมันยิงตายปุ๊บมันมันอุ้มออก
กันกันกันหน่อยกันหน่อย
มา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 
มองมองยิงยิงมองยิง
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
ยิงแล้วยิงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้
มันมันล้มนะมันล้มมันล้มมันล้ม
ไอ้เหี้ยนี่โคตรปีนะครับไอ้ควาย
บูบูเล่นไปเลยเดี๋ยวชุบให้
ชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
ยิงให้ดิยิงให้ดิปืนอ่ะยิงให้ดิ
ตาดิควาย
ไปชูเพื่อนด้วยนะ ไปชูเพื่อนด้วยไปชูเพื่อนด้วย
ฟ้าจะหิวไปไหนหิวพ่อมึงไงไอ้เฮียมันปั๊มมาไอ้สัตว์กูไม่เห็นเหรอไอ้เฮียกูโดนยิงตกรถไอ้สัตว์
สัตว์ยาโง่
ไอ้เฮีย
เฮียมึงเอาหัวชมพูที่โง่อีกตัวนึงเนี่ยเฮียโง่อีกตัวนึงเนี่ย
มึงไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์มันยิงกูตกรถเย็ดเป็ดมันปั๊มมาเนาะไอ้เฮียบอกบอกกูหิวไอ้สัตว์ กูว่ากลับมาได้แล้วไอ้เฮียโดนแม่งชนเละเลยไอ้สัตว์เหมือนแบบจะไม่ให้กูกลับอ่ะไอ้เฮียแม่งยิงกูขับชนขับชนขับชนเละไอ้สัตว์ทุเรศชิบหายไอ้เฮีย แก๊งขยะโสโครกไอ้สัตว์ เฮีย ไอ้สัตว์ เล่นโคตรทุเรศเลยไอ้เฮีย
ควายจัดช็อตเนี้ย
เล่นทุเรศชิบหาย
เกินมาเกินมาเกินมา
พี่พี่มาช่วยก่อนช่วยเพื่อนก่อนพี่
เอาไอ้ดีชูเพื่อนก่อน
เกินมาได้เกินมาไปดิ
ไอ้เชี่ยมึงอุ้มควายมาเหรอวะเนี่ย
ยังยัง
ดีหน่อยละกันนะ
ไอ้ติ๋วช่วยเพื่อนหน่อยมา เดี๋ยวกูกันให้เดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยกันให้เดี๋ยวกันให้
ควายมากูควายมามึงมึงมึงกูควายมามึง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 ดูที่ดูที่ควายควาย
เดี๋ยวพี่เอาไปไปไป
มามา
ควายมา
ไปเดียวมาไปเดียวมา
โอเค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 
ให้มันเอาเหยื่อตกปลามาตีเหรอวะมาไฟด้วยเหรอ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอามาตกในไฟงั้นเห็นเราเป็นปลากูว่า
พี่แนนเดี๋ยวฝากควายหน่อยนะ
ปลาควายไงปลาโง่ไง
เมียเมียบ้าหมอ
เมียคนอยากไปเป้าเฮียมันไม่มีเฮียอะไรเลยนี่หว่าไปดูว่ามันจะมีอะไรนะแต่มันไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้ข่าว
อ่อนมั้งไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้แย่จัง
มีแต่แบบมีแต่สมองขี้เลื่อย
ไม่อันนั้นก็ไม่น่ามีหรือเปล่า
เฮียเล่นสภาพสภาพเล่นยังทุเรศอยู่เลยเฮีย
โง่ไอ้เหี้ยไม่มึง
ไอ้พวกโง่ไอ้พวกเลือน
ก็โดนกูอยู่
ไอ้เหี้ยมันพกโทรศัพท์มาสามก็ไปพกมาทำเหี้ยอะไรวะกูถามจริงเหรอวะ
ยาอ่อนยาอ่อน
ยาอ่อนเหี้ยยาอ่อน
ไม่หลบเมียเปล่าเขาทำหนีเมียเปล่า
อีเทพเอฟโซนโง่ขอกล่องซ่อมหน่อยขอกล่องซ่อมหน่อย
บัฟกูแรง
อุ้มได้อยู่นะเราอุ้มดีปะ
เออ
ว่าจะไม่อุ้มดีวะ
ทิ้งน้ำดีกว่าทิ้งน้ำดีกว่า
อุ้ยแต่ว่าอุ้ม
ข้างมาเลย
ตบได้ไหมครับพี่
อุ้มไปเลยเบลไหม
ไอ้ขอตบอะไรไฟยังไม่จบเลย
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งพูดอะไรดิ
โง่จัด
ไม่มึงอย่าเพิ่งพูดอะไรดิ
เงียบเงียบเงียบ
เอ้ยเอ้ยพอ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 
ใจยังไง
เราเรา
จะอุ้มไหม
อันนี้ได้ปะ
มันเยอะนะมันเยอะนะ
อุ้มได้ก็ขึ้น
มึงห่อมึงห่อมึงห่อ
ถือติดมือไม่ไม่ค่อยห่อไม่
ใครอยากเจอผมครับใครอยากเจอผม
เฮ้ยรีบไปตำรวจมันไม่มีเนี่ยรีบออกเนี่ยเลยมึงแยกย้ายเลย
เร็วเร็วเร็วเลยเฮ้ยตังเยอะตังเยอะ
อย่าอย่าอย่าบัฟพี่พี่เด่น
ไม่มีแต่ปากฉลาม
เฮ้ยพอพอแล้วเราเราเราอย่าเพิ่งอันนี้
พี่มีอะไรวะ
ไม่ถึงห่อวะ
รถเราอยู่ไหนพี่เมย์เออเปิดละ
แต่แมวรถมันไปแต่แมวรถมันไป
ส่งสักทีหนึ่ง
ใครมีไอ้ใครมีที่ห่อห่อให้หน่อยดิมีที่ห่อ
แป้งแป้งแป้งนั้นเราส่ง
ขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
มึงเอาขึ้นมานี่ไอ้จัด
พี่ขึ้นมาก่อนพี่พี่ขึ้น
มีกล่องซ่อมป่ะ
นี่ไม่ได้
กูมีกูมีแป้งมา
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
แป้งแป้งมาเรียกอะไรเรียกอะไร
ที่ห่อนะ
โอ้รถจะพัง
มีที่ห่อไหมเรเบลก่อนไม่ใช่หรอ
มีกล่องมีกล่อง
ไปพาวรถก่อนไปพาวรถก่อน
พี่เบลอะไรเขาห่อกันแล้ว
แป้งรีบไปแป้งห่อวะ
อะไรเนี่ยที่ห่อใครมีที่ห่อปะ
ไป
เฮ้ยมึงเอามึงเอาเหี้ยหัวฟ้าโง่ๆควายเผือก
ห่อเลย
มาดิควายเผือกนี่ไปดิควายเผือกนี่ไปดิควายเผือกเนี่ย
กูเป็น
ไอ้เหี้ยควายเนี่ย
เปลี่ยนมือ
พี่พี่พี่ไปส่งที่ไอ้นี่
ไม่งั้นงั้นมึงอุ้มมาไปเลย
ตำรวจมาแล้วนะตำรวจมาแล้ว
อืมแอคจัดอืม
ตู้เก่าใช่ปะ ออกไปเลยไปเลยมึงก็ไปเลยหมออยู่นี่เรามึงไปเลยหาทางแรกไปเลย
เฮย
ผมผมเอามาถุงหนึ่งแล้วนะ
ใครอะคุณว่าพี่เคฟเหรอ
ใช่ไหม
เคฟ
เอ้ยตำรวจไม่เห็นจริงเหรอตำรวจตำรวจจ๋า ตำรวจจ๋า ตำรวจ ไอ้เหี้ยแค่มันชนกูกูหมดอารมณ์เล่นแล้วเอาจริงไอ้สัตว์เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยโดนชนกี่รอบมึงดูด้วย
ล็อกรถกันเลย
ไอ้สัตว์ แค่มันชนกูกูก็หมดอารมณ์เล่นแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย กูจะบอกให้ ไอ้สัตว์ บอกเลย
เบิกรถป้าเบิกรถป้า พี่ชิปมีรถป้าพี่ชิปมีรถป้า พี่เชฟ
ยิงกูไม่อยากอะไรด้วยเว้ยแต่แค่แม่งชนกูเมื่อกี้กูหมดอารมณ์เล่นแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูหลุดเดี่ยวขึ้นมาข้างหน้าไอ้เหี้ยแต่แต่มึงคิ้วกูกลับไปไม่ได้เหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนกันไม่ให้กูกลับอ่ะขับชนเรื่อยๆขับชนเรื่อยๆแบบไม่ยอมให้กลับอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย